ถ้าพูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพ ข้อต่อ หัวเข่า หรือกระดูก ใครๆก็คงจะนึกถึงน้ำมันงาดำสกัดเย็น เพราะว่าเราเรียกชื่อแล้วนะคะว่าเป็นราชินีแห่งน้ำมัน ราชันแห่งธัญพืช ซึ่งมีงานวิจัยทั่วโลกรองรับเลยค่ะ ว่าสารสกัดของเซซามิน สามารถลดอาการอักเสบของข้อต่อและกระดูกได้เป็นอย่างดีโดยน้ำมันงาดำสกัดเย็น ยี่สิบ กิโลกรัม จะสามารถสกัดเซซามินได้เพียง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กรัมเท่านั้นนะคะ และจากการวิจัยยังพบว่าเซซามินยังสามารถยับยั้งอาการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน และยังช่วยเพิ่มมวลกระดูก และกระตุ้นให้เซลล์กระดูกสร้างการทำงานได้อย่างดีขึ้นด้วยดังนั้นถ้าเราทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นเป็นประจำ จะทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง และสำหรับคนที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่นผู้หญิงวัยทองที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง กระดูกพรุน หรือในส่วนของนักกีฬาที่ใช้ข้อเข่าเป็นประจำ หากได้รับเซซามินในปริมาณที่เพียงพอ ก็จะสามารถป้องกันและระงับอาการของโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้ด้วยค่ะนอกจากนี้เซซามินยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอล และลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยต่อต้านเรื่องของอนุมูลอิสระ ลดภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยเสริมประสิทธิภาพของวิตามิน อี มีสารอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยปกป้องระบบประสาท ซึ่งบางคนอาจจะเสี่ยงกับโรคอัลไซเมอร์ ช่วยบำรุงเส้นผมให้เงางาม บำรุงเล็บให้สวยและแข็งแรงอีกด้วยค่ะ น้ำมันงาดำสกัดเย็นของ ไอ ดี เอ็ม ได้คัดสรรงาดำจากสารสกัดธรรมชาติที่มีแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุด ผ่านการสกัดด้วยการสกัดเย็นระดับโมเลกุล นำมาบรรจุใส่ซอฟต์เจล ซึ่งในหนึ่งกล่องจะมี หกสิบ ซอฟต์เจล โดยเราสามารถทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นต่อเนื่องได้ทุกวัน โดยไม่มีผลข้างเคียงสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกหรือข้อต่อ แนะนำให้ทานวันละสองซอฟต์เจลค่ะ หลังอาหารเช้า หนึ่ง ซอฟต์เจล หลังอาหารเย็นอีก หนึ่ง ซอฟต์เจล ทานไปประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ก็จะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับ แนะนำให้ทานหลังอาหารเย็นวันละหนึ่งซอฟต์เจล รับรองได้เลยค่ะว่าจะทำให้หลับลึก นอนหลับง่าย ตื่นมาไม่อ่อนเพลียอีกด้วยค่ะ